การปฏิบัติธรรมสำหรับคนที่ไม่อยากปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมไม่มีผิดไม่มีถูกมีแต่ได้ผลมากหรือได้ผลน้อย หรือได้ผลช้าหรือเร็วที่เห็นนี้คือคำบริกรรม อะไรก็ได้ที่เราใช้บริกรรมจะออกเสียง หรือไม่ออกเสียงก็ได้เหมือนเราสวดมนต์ก็เหมือนกัน ก็คือการบริกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันเช่นที่ผู้เขียนเคยทำมาก็ใช้คำบริกรรมแบบนับหนึ่งสองสามสี่พร้อมลงเท้าซ้ายเหมือนเราฝึกแถวตำรวจ ทหารวนไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน จากนั้นให้เรามาสังเกตตอนที่จิตเราไหลออกไปคิด หรือเราเผลอหยุดการบริกรรมไปขณะนั้น ตรงนั้นสำคัญกว่าคือเรารู้ทันจิตที่ไหลไปหรือยัง และให้รู้ทันให้เร็วทันทีที่จิตไหลออกไปคิด แล้วเรารู้ทันนี่แหละการปฏิบัติธรรมเขาเอาตรงนี้ เพราะสิ่งที่เราระลึกรู้ทันทีทันใดนั้นคือสติ หรือสัมมาสติ ที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือจงใจให้เกิดให้เราสร้างตรงนี้ให้มากที่สุด แล้วสตินั้นจะกลายเป็นจิตผู้รู้เป็นจิตที่ตั้งมั่น และจะกลายเป็นปัญญาในลำดับต่อไปลองฝึกแบบนี้ ดูรับรองจะได้ผลชัดเจนส่วนใหญ่ ไม่มีพระองค์ไหนเคยสอนเราแบบนี้หรอก ผู้เขียนทำมาแล้ว สิบเจ็ด ปีเห็นผลชัดเจนมาแล้วถึงฝากมาบอกแบบนี้ทำเล่นๆตอนเริ่มจะนอน ก่อนจะหลับสักวันละ สิบถึงยี่สิบ นาทีทำท่านอนเลยอย่านั่งก็ได้ ให้นอนให้สบายที่สุดจนหลับไปแบบนั้นยิ่งดี แล้วจิตมันจะฝันเป็นธรรมะทั้งคืนยิ่งดียิ่งดี เชื่อเรานะกำไรชีวิตเราแล้ว ถ้าทำได้แบบนี้หรือเวลาเจ็บเวลาป่วย หรือเวลาใกล้จะตายก็ทำแบบนี้รับรองเพื่อนเพื่อนพบหน้า ชาติหน้าได้ไปดีแน่นอนปัญญาที่ได้ทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นเองมันจะเห็นเป็นธรรมดา ทุกเรื่องคือธรรมดาและปล่อยวางไม่ยึดถือ ไม่หวาดกลัวไม่ตกใจไม่วิตก ไม่กังวลใดๆนี่แหละคือปัญญาอันยิ่งเอง ที่เราได้จากการปฏิบัติธรรมแหละ